ตัวทีสองอันนี้ ต้องใส่กาวประชาย หกหกชักห้าราคาเท่าไหร่ทักแชทเลยครับ
น่า
เข้าเลยป่ะพี่
ไฮเวย์แล้วน้ำมันไปเลี้ยงก้านไหมเขาถาม
ใส่เวทน้ำมันเลี้ยงก้านไหมถ้าเป็นสองจังหวะไม่ต้องเลี้ยงครับ มันจะมีทีเด็ดอีกที่ทำให้ลูกสูบไม่ติดใส่คลัตช์มือ เบนเก็บรถพี่แดงไปจอดตรงนู้นนะพี่ พี่ เอาตังค์ให้เขาว่าตังค์ โอ้โห โคตรรำคาญเลยทำงานไม่รู้เรื่องเรื่องอะไร เออ ไม่รู้อะไรเลย
คนไลฟ์สดอยู่
พี่ต้องขยับเครื่องพี่
กินร้องไง
เห็นไหมพี่ ใช่ต้องขยับยาลม
สวัสดีครับ
เอาไปไหนถอดลงเหรอ
หรือเออ
เอาฝาไปเดียวเหรอ
เข้าไปแล้วเขาจะเดินไงอ่ะ
เข้าไปเลยไม่มีใครเดินแล้ว
หรือเลยหรือเลยหรือเลยไม่ต้องเข้าไปจอดหรือเลย
ไม่ได้จอดเดินเข้าไปดูไง พอแล้วพี่
เอฟซี ระบบล่มในซอยอ่ะ ไหน
ลงร่องไม่เห็นนะ
อันนี้ก้านอะไรครับ
ครับด้าน จี ที โอ สัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยว่ามาทำอะไรครับ สัมภาษณ์พี่ขนาดที่ว่ามาทำอะไรครับ
มาแล้วพี่ มาคนตีนคน
เฮ้ยตัวนี้คือนะ มีแล้วหกลมห้าหนึ่ง
ไปไปอ่ะ
คน
เวฟร้อยยี่ห้าลูกเจ็ดสิบใช้ก้านอะไรครับ
เรียบร้อยยี่ห้าลูกเจ็ดสิบใช้ก้านไอแซครับ
อ่ะห้าเนียน ได้แล้วเอ้า ช้า ผมก็ได้แล้ว
เราจะเออพี่แดงจับเครื่องหน่อยพี่เข้าเข้าตีหน่อยเข้าตีหน่อย เข้าตีหน่อย
เอาไง
เข้าตีหน่อยนั่งนั่งจับเครื่อง นี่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 ลูกน้องคนใหม่ครับแดงสายตีนี่ลูกน้องคนใหม่
อันนี้ก็ไลท์อันนี้ก็ไลท์
ได้อนุทำเป็นวิดีโอ
กูจะจะจะเป็นยูทูบเบอร์
อ่า
ป่าโถ
เออไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จะลองแต่
เอาเขามั่งดีดีเหรอ
ใช่ เอาเขามั่ง
เอาเครื่องใน
เมียอยู่ว่างๆให้เมียทำงานมั่ง
เออ ซื้อยังคอม
ซื้อแล้วมีโน้ตบุ๊กสวัสดีครับ
แค่ไม้ลองลองเครื่องข้างในใช่ไหม
เขาถามไปว่าเยอะแยะหมดไปจดไม่ทันแล้วนะ
แค่แค่ไม้ลองเครื่องที่เราใช้อยู่ ไม่ใช่แค่นี้น้อยใจโถ
ขอผ้าผืนนึง เปิดไม่อ่านผมเลยไม่พูด
หัวก็ยังไม่ล้างซะหน่อย
นี่ทีเด็ดมันอยู่ที่หัวลูกสูบแต่เรา เอาไว้บอกทีหลังว่า
ซื้อรถพี่
ใช้องศาเท่าไหร่
อันนี้สี่สิบแปดอันนี้สามสิบเก้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่อันนั้นมั่ว
อ้าว
หัวลูกสูบเนี่ยมีองศาที่แรงที่สุดอ่ะมันมีองศาอยู่
ใครใครไทยถูกใครใครใครไทยถูกได้ร้อยหนึ่ง ให้คนไทยมาเด็ก
บาง บางทีเราคิดถึงพี่บาส
โหโทรไม่รับเลยบางทีอ่ะ
ไม่สว่างวะ
โหได้โหโย่งดีมาก
เดี๋ยวหน้าไม่ใสอ่ะ
พี่แดงเจอลูกน้องยังครับ
สาบศูนย์แล้วครับ
แบบพวกเนี้ย
ไม่มีสัญญาณตอบรับเงียบกริบ
ใสเลย
ลูกน้องพี่แดงติดเครื่องครับ
แต่ก็ไม่ได้อยู่ไม่รู้ยังไปไหนใช่ไหม
อันนี้เราต้องเน้นดีๆนะใส่แหวน ต้องใส่กันให้ตรงครับเน้นให้ดี ส่วนอะไรตัดมาเรียนด้วยครับ มันก็มันก็ตลกตลก
เครื่องนี้ของใครครับเนี่ย
เครื่องนดินครับเครื่องตัวใหม่หกพันห้า
โอ้กี่ปีแล้วตัวนี้
เครื่องตัวใหม่เพิ่งจะสร้างเลยเครื่องตัวเก่าขายแล้ว
โอ้ ไอ้นี่รถตัดก่อนว่า
เออแข่งก็ได้ครับขี่เล่นก็ได้ครับ
ส่งชิ้นนี้เท่าไหร่ครับ
เออผม test อยู่เจ็ดร้อยวิ่งอยู่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่าถ้าลงก็ประมาณร้อยแปดสิบนิด
แรงครับแรงแรง
เออเนี่ยตอนประกอบเนี่ยพี่มันสำคัญตรงนี้เราต้องเอามีเนียมมากดให้ดีเลยแล้วก็ดูว่าหัวสูบเราเนี่ยมันล้นหรือมันมันเกิน เนี่ยเราต้องดูเลยว่าแต่ถ้าเกิดเราที่แน่นอนนะหัวลูกสูบควรจะต่ำกว่าปอก
ที่ผลิตได้
ไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดสาม มันจะมันจะยิ่งกว่า มันจะมีค่า clearance ของมันมันจะไม่ชนเบ้าฝาสูบไม่ชนลูกสูบ เนี่ยนะ เราต้องเช็คทุกอย่าง ของผมก็จะใช้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ให้ลูกต่ำลงไปกว่าปอก ศูนย์จุดสาม
มาใช้อยู่ศูนย์จุดสามครับที่จะทำเนี่ย โดยธรรมชาติต้องทำแล้วแต่ดูแล้วใช้ค่าเท่าไหร่มาใช้แค่ศูนย์จุดสาม
ใช่
บางครั้งอาจจะศูนย์จุดห้าก็ได้
ใช่เพราะว่าข้อเหวี่ยงอ่ะมันเป็นลูกปืนแล้วผมใช้เป็นลูกปืนไฟก้าไม่ได้ใช้เป็นไม่ได้ใช้เป็นบูทอ่ะมันจะมีค่า clearance ของลูกปืน มันจะมีขึ้นลงได้เราก็จะใช้ประมาณนี้ เบนซ์ไปบดในบ้านได้ไหม ตรงที่หนุ่ยตรงอะไรอย่าไปบด แต่ตรงนี้ก็โอเคแล้ว
มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้อะไรที่แปลกแหวกในของคนนี้เขา
นี่ก็จะเป็นคลัตช์โซนิก
ครับลังครับทั้งชุดเลยใช่ไหม
ใช่
ชุดนี้เป็นชุดของตัวนี้
แต่ว่าจุดสำคัญมันอยู่ที่การแปลงระหว่างลงไปใส่ถ้าไม่ได้ระยะของมันก็จะทำให้คลัตช์ลื่น เนี่ยตรงนี้ข้างหลังนี้มันจะมีบูทเราต้องปาดบูทให้เข้าตำแหน่งพอดีให้คลัตช์มันลื่น แล้วก็ weight weight เราจะใช้ไม่หนักแต่ไม่บอก
วาวเลยน้ำ
เก็บไว้ก่อน
weight เป็น weight สร้าง
เวทเวททำเองทำเองทำเองทั้งทั้งลูกเลย
ความความ ใช่แต่ความโตของ weight กับความเล็กไอ้ความความหนา มันมีผลทุกอย่างว่าจะใช้ weight ใหญ่ weight เล็ก
อันนี้มันก็ balance กัน balance
โดยโดยที่น้ำหนักเท่ากัน
อ่าฮะ
น้ำหนักเท่ากันแต่ความใหญ่กับความเล็กมันต่างกัน บางคนบอกเราถ้าเราต้องการให้มันแบบว่าเดินลึกๆเหวี่ยงแรงๆเราก็ใช้
อืม
weight โต
อือฮึ
ในน้ำหนักที่มันเท่ากันแต่ตอนนี้เราต้องการให้รถขึ้นแรงให้มันจี๊ดใช้น้ำหนักเท่ากันแต่เราใช้วงให้มันเล็กลง
อือฮึ เล็กลง
ใช่
เกี่ยวไหมถ้าเป็นรังคับเดิม จะใช้เวทอีกน้ำหนักหนึ่ง
มันใช้มันใช้ไม่ได้เพราะว่ารังคลัตช์เดิมมันจะต้องเป็นเฟืองคลัตช์ของเดิมของมันอันนี้เราใช้เป็นรังเฟืองคลัตช์เฟืองกับคลัตช์ของตัวนี้
ใช้ไม่ได้ อ่ามันใช้เป็นของเดิม คือยกของตัวนี้มาใส่ทั้งชุดเลยฝั่งนี้
ใช่ ใช่ใช่ อันนี้จบแล้วตอนนี้เราจะลบแล้วนะเราไม่ได้โพสไว้เพราะเราให้ดูข้อมูลในเครื่องยนต์ไปเยอะมาก
อันนี้เผยสูตรบาสเพชรเกษมครับ
ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่าแต่ว่าเราไม่ให้ดูดีกว่าเรามี จี พี เอส เราไม่เราขอลบ รุ่นนี้หนึ่งกิโลเราใช้สเตอร์อยู่ที่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบห้าประมาณนี้
สเตอร์เล็กมาก
ใช่แต่เครื่องแต่ดูการประกอบเครื่องเนี่ยดูราวเกียร์เนี่ยลื่นมาก
พี่เก่งรู้จักเจอแรงนะ
ไม่รู้อะไร
เจ็ดร้อยห้าเจ็ด
ราวเกียร์มันลื่นมาก เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราประกบฝาแล้วสตาร์ทเครื่องเราจะมาไลฟ์สดให้ดูจริง สวัสดีครับ